ไม่กิน ไหน
นี้นะคะเรากำลังจะเดินไปที่ชายหาดกันนะคะ อันนี้เราก็เดินขึ้นไปนะคะ มันก็จะเป็น reception นะคะ ตอนที่เราเข้ามาแล้วเช็คอินกันตรงนี้เนาะ เดินไปทางด้านขวาก็จะเป็นหาด แต่ต้องเดินข้ามถนนไปก่อนนะ
นี่น่าของเล่นแม่ไหน
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในโรงแรมนะคะ สวยงามมากๆเลยสระว่ายน้ำกว้างมากๆเลยนะคะ ยาวมาถึงนี่เลย ตอนนี้เราก็มาถึงชายหาดกันแล้วนะคะ เราก็จะมาเล่นทรายกันก่อนเลยนะคะสองคนนี้ วันทำอะไร
ก่อสร้าง
ก่อสร้างเหรอ
น่าก่อสร้าง
น่าก็ก่อสร้าง โอ้บรรยากาศดีลมแรงมากเลย
แต่แค่เอง
น่าจะแกว่งให้แม่เหรอ
เมื่อวาน เมื่อวานบอกกี่คนนะ7 7 8 9เหรอ
เดี๋ยวสักพักเราก็ต้องกลับกันแล้วนะคะ เพราะว่าดูเหมือนฝนจะตกแล้วล่ะ ก้อนเมฆครึมๆมาแล้วนะ
อะไรคะ
ตอนนี้ปลาวาฬกินอะไรกันอยู่ครับ
กินข้าว
อ๋อกินข้าวผัดเซเว่นเพราะว่าฝนตกใช่ไหม
อันนี้
เอาอะไรคะ
เอาไก่
ได้สิโอ้ฝนตกนะคะ ตอนนี้ฝนตกเดี๋ยวมาแม่ให้ดูข้างนอกนะ ฝนตกหนักมาก นี่ เราจะนอนกันแล้วนะบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเร็วบ๊ายบายน้องบีน่าบ๊ายบายน้องปลาวาฬ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย